ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 มิถุนายน โดยโคตรเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ป็อกบากับบรูโน่จะไปด้วยกันได้จริงๆไหม โดยนับตั้งแต่บรูโน่ เฟอร์นันเดสจอมทัพชาวโปรตุเกสย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะฮะมาสู่ชายคาโรงละครแห่งความฝันด้วยค่าตัวเบ็ดเสร็จรวมแล้ว 68 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,600 ล้านบาท ตัวเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันทีด้วยการทำไปทั้งหมด 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 9 นัดในทุกรายการ ทันที่พอป็อกบาสตาร์แชมป์โลกชาวฝรั่งเศสที่เคยรับบทบาทจอมทัพก็สวนทางหายหน้าหายตาไปด้วยอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าจนไม่มีโอกาสลงสนามเพียงแค่ 8 นัดเท่านั้นในทุกรายการนะฮะและเกมสุดท้ายอย่างเป็นทางการที่เขาลงเล่นนั่นก็คือนัดที่เปิดบ้านเอาชนะผู้มาเยือนอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป 4-1 เมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปีที่แล้วกันเลยทีเดียว แต่ว่าตอนนี้พอป็อกบาสลัดเดี้ยงหายจากการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยซึ่งดูแล้วเหมือนว่าเขาจะกลับมาด้วย passion ที่เต็มเปี่ยม และอยากที่จะกลับมาช่วยทีมอีกครั้งด้วยคุณภาพอย่างเขาก็ไม่มีทางที่จะหลุดจาก 11 ตัวจริงอย่างแน่นอนไม่นับ 1-2 นัดในเกม restart ที่เขาอาจจะต้องนั่งรอโอกาสข้างสนามเพื่อจับจังหวะการเล่นไปพลางๆก่อนนั่นเอง นั่นทำให้หลายสื่อหลายกูรูลูกหนังนะฮะในแดนผู้ดีต่างก็แสดงความคิดเห็นถึงการลงเล่นร่วมกันระหว่างพอล ป็อกบาและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสว่าจะออกมา work จริงไหมหรือบางทีมันอาจจะเป็นการประสานงานมากกว่าการประสานงานก็ได้เพราะด้วยความที่ทั้งสองคนนั้นมีความเป็นห้องเครื่องอยู่ในตัวซึ่งนั่นหมายความว่าการกำหนดทิศทางในเกมรุกของทีมนั่นเอง ซึ่งนี่จะเป็นการบ้านโจทย์ใหญ่ของนารุอมอย่างแน่นอน ซึ่งจะต้องดีไซน์ว่าจะให้ทั้งคู่นั้นผสมผสานกลมกลืนกันได้อย่างไงไม่มีทางที่ใครคนหนึ่งจะต้องหลุดเป็นสำรองอย่างแน่นอน และนั่นทำให้3ผู้เล่นนะผมที่จะคอยปัดกวาดท่าแผงกองหลังอย่างเฟร็ด สกอตแม็กโทมิเน่หรือเนมันยามาติสที่ล้วนฟอร์มดีเป็นอย่างมากเลยต้องแย่งตำแหน่งกันเองด้วยโควต้า 1-2 ที่แล้วแต่แผนการเล่นในเกมนั้นๆนั่นเอง ตัดภาพกลับมาที่นารุอมนะฮะอีกครั้งกับการจับ2คนนี้ลงเล่นร่วมกันอย่างกระแสข่าวที่มีออกมาว่าตัวเขาจะทดลองใช้พอล ป็อกบายืนเป็นผู้เล่นหมายเลข10ขณะที่ขยับบรูโน่ เฟอร์นันเดสยืนตามมาคอยวางบอลสั้นยาวซึ่งในเกมอุ่นเครื่องนัดล่าสุดที่เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนั้นซึ่งปรากฏว่าเกมแรกที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันพ่ายไป 1-2 แน่นอนว่าไม่มีใครรู้ว่านารุอมนั้นจะใช้แต่ละคนลงเล่นตำแหน่งไหนและนานขนาดไหนจะเป็นตามที่มีข่าวลือออกมาไหมก็คงไม่มีใครรู้นอกจากนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชหรือมันอาจจะเป็นเพียงแค่เกมอุ่นเครื่องที่คาดไม่ถึง กับต้องซีเรียสเครียดแค้นอะไรกับผลการแข่งขัน แต่ความคิดเห็นของดาริน เฟชเชอร์อดีตกองกลางทีมชาวสกอตคนนี้ที่ออกมาพูดถึงการเล่นร่วมกันของทั้งคู่ได้อย่างน่าสนใจด้วยความที่ว่าไม่มีใครสงสัยว่าผู้เล่นยอดเยี่ยมจะเล่นร่วมกันได้แต่มันอาจจะต้องเสียสละบางสิ่งบางอย่างหรือในบางครั้งบางคนนะผมจำเป็นที่ต้องลดการจู่โจมคู่แข่งเพื่อรักษาสมดุลในแผนกองกลางของทีมถ้าอีกคนหนึ่งขึ้นสูงอีกคนก็ต้องลงต่ำเพื่อให้ทีมได้รับประโยชน์สูงที่สุด ซึ่งคอมเมนต์ของดาเรนเฟชเชอร์เป็นการพูดตรงจุดและเห็นภาพสำหรับการเล่นร่วมกันของคู่นี้ซึ่งก็อยู่ที่โอเล่กุนโซชาแล้วว่าจะวางแผนให้ทั้งคู่นั้นเล่นกันอย่างไงและออกมาเกิดผลดีที่สุดสำหรับทีมได้อย่างไรรวมถึงพอล ป็อกบาและก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสด้วยว่าจะเข้าขารู้ใจและก็เสียสละให้กันเพื่อประโยชน์ของทีมในบางครั้งได้มากแค่ไหนครับ ก็ต้องรอดูแผนกันต่อไปนะผมว่านักโซชานั้นมีแผนจะวางป็อกบายังไงนะฮะและให้บรูโน่นั้นเล่นตำแหน่งไหนต้องรอดูกันต่อไปอีกทีหนึ่งครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ศึกชิงพื้นที่แชมเปี้ยนลีกของ 5 ทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีก เรามาดู 5 สโมสรกันดีกว่านะผมว่าตอนนี้นะฮะเป็นการลุ้นแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมว่าใครนั้นจะเข้าสู่รอบต่อไปและใครจะตกรอบไปนะฮะเรามาดูกันดีกว่าเริ่มจากทีมที่ 1 กันก่อนครับท็อตแนมฮอตสเปอร์แข่ง 29 นัดมีทั้งหมด 41 คะแนน โดยทีมของโชเซ่ มูรินโญ่มีงานหนักรออยู่อย่างแน่นอนนะฮะหากหวังจะได้พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแค่เกมแรกหลังจากพักเบรกก็ต้องมาเจอกับทีมปีศาจแดงคู่แข่งโดยตรงซึ่งนัดนี้ถือว่ามีความหมายกับผู้ชนะเป็นอย่างมากเลยทีเดียวถ้าทีมใดชนะก็ยังได้ต่อสู้ต่อไปส่วนผู้แพ้ก็แทบจะปิดประตูลุ้นโควต้านี้ไปโดยปริยายเลยก็ว่าได้ อันดับที่ 4 ก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่ง 28 นัดมีทั้งหมด 43 คะแนน โดยจำนวนนัดที่น้อยกว่าชาวบ้านเขาอยู่ 1 นัดความหวังในการคว้าอันดับที่ 4 จึงเปิดกว้างสำหรับลูกทีมของคริสวิลเดอร์นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ทีมดาบคู่สมควรได้จะไป UCL หรือไม่นั้นก็คือการที่ต้องเจอกับทีมที่รุ้นพื้นที่นี้เหมือนกันอย่างเช่นแมนยูเชลซีวูฟแฮมตันและก็สเปอร์ซึ่งการตัดแต้มกันเองนี่แหละฮะคือนัดที่ชี้มาว่าใครสมควรจะได้ไป UCL กันแน่ ต่อมาทีมที่ 3 ก็จะเป็นวูฟแฮมตันแข่งทั้งหมด 29 นัดมีทั้งหมด 43 คะแนน สำหรับลูกทีมของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตถือได้ว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะการอยู่ที่อันดับที่ 6 ในตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยิ่งเมื่อมองดูตารางการแข่งขันก็จะมีแค่เพียงเชลซีและก็อาร์เซนอลเท่านั้นที่ถือว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ที่เหลือถ้ามองด้วยฟอร์มทีมของทีมในฤดูกาลนี้ถือว่ามีลุ้นกันเลยทีเดียว ต่อมาอันดับ 2 ก็จะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งทั้งหมด 29 นัดมีทั้งหมด 45 คะแนน โดยหลังการมาของบรูโน่ เฟอร์นันเดสทำให้มีทีมปีศาจแดงได้กลับมาลุ้นอันดับ 4 อีกครั้งซึ่งการที่ทีมมีคะแนนตามหลังเพื่ออันดับ 4 เพียงแค่ 3 คะแนนและเมื่อมองจากตารางการแข่งขันพวกเขาต้องเจอกับทีมแข็งแกร่งเพียงแค่สเปอร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็เลสเตอร์ซิตี้จึงทำให้พวกเขามีลุ้นถึงนัดสุดท้ายอย่างแน่นอนครับ และอันดับสุดท้ายที่ผมอันดับที่ 1 นะฮะก็จะเป็นเชลซีแข่งทั้งหมด 29 นัดมีทั้งหมด 48 คะแนน การที่ทีมอยู่ในอันดับที่ 4 และก็มี 48 คะแนนนั้นแต่เมื่อมองดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกที่ต้องเจอกับแมนซิตี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดลิเวอร์พูลและก็ทีมแกร่งอย่างวูฟแฮมตันจึงน่าจะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสของลูกทีมแฟรงค์แลมพาร์ดในการรักษาอันดับพื้นที่ท็อป 4 ให้จงได้ นี่นะผมเมื่อมองดูตารางคะแนนและก็ตารางการแข่งขันของแต่ละทีมแล้วเรามาคิดเลยว่าคิดไม่ออกจริงๆนะฮะว่าใครจะได้เป็นอันดับที่ 4 ซึ่งเป็นพื้นที่สุดท้ายในการไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถ้าเอาคะแนนเป็นตัวตั้งเชลซีน่าจะมีภาษีที่ดีกว่าทีมอื่นๆมากมายในการคว้าพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกต่างหากครับโอ้โหนะฮะเป็นว่างานนี้นะผม 5 ทีมพรีเมียร์ลีกก็ต้องไปลุ้นแย่งพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะฮะในปีนี้ต้องรอดูว่าแมนยูของเรานั้นจะสามารถเข้าวินได้ไหมและแมนซิตี้นั้นจะโดนโทษแบนไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับเราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ กุนซือดอร์ทมุนด์รับสภาพเตรียมเสียจาดอนซานโชให้กับแมนยู โดยทางบรูเพียงฟาวกุนซือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะผมยอมรับมาว่าไม่รู้ว่าอนาคตของจาดอนซานโชดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษนั้นจะยังอยู่กับทีมไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่เราได้รับความสนใจจากแมนยูเป็นอย่างมากเลย โดยซานโชวัย 20 ปีคนนี้กลายเป็นเป้าหมายของนักรุกอมนะฮะที่ต้องการเสริมแนวรุกตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์มิดฟิลด์คู่กลางและก็ตัวริมเส้นซึ่งซานโชคนนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมดและดูเหมือนนักเตะจะมีใจไม่น้อยซึ่งล่าสุดฟาร์มกุนซือใหญ่ของดอร์ทมุนด์ยอมรับมาว่ามีโอกาสที่จะเสียนักเตะรายนี้ไปเหมือนกัน โดยเขาได้พูดว่าเราคงต้องรอดูหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอนว่านักเตะอาจจะอยากย้ายเราที่นี่หวังให้เขาอยู่ต่อนะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้ที่นักเตะจะเลือกที่จะอยู่กับคุณคุณอาจจะพูดถึงนักเตะ2คนก็คืออัฟรามฮาคิมีและก็ซานโชเรายังไม่รู้เลยอะไรมากมายเกี่ยวกับพวกเขาถ้าเขายังอยู่กับเราเราก็จะเป็นเรื่องที่ดีของสโมสรนั่นเอง นี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางกุนซือดอร์ทมุนด์นะฮะที่บอกเลยว่ารับสภาพเลยว่าเตรียมเสียนักเตะทั้งสองคนนั้นออกจากทีมไป ไม่ว่าจะเป็นอัฟรามฮาคิมีและก็จาดอนซานโชให้กับแมนยูนั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงไหม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ราคานี้ยังไม่ยอมปล่อยแมนยูโดนบาร์ซ่าปัดขายฟาติรอบที่2โดยจากชานะผมสื่อชั้นนำของอังกฤษระบุเลยว่าบาร์เซโลนานั้นบอกปัดข้อเสนอของแมนยูที่อยากได้อันซูฟาติไปร่วมทัพเป็นครั้งที่ 2 โดยที่จริงหนนี้แมนยูนะครับยื่นเงินให้รวมแล้วกว่า 150 ล้านยูโรแต่เป็นการจ่ายค่าตัวประมาณ 100 ล้านยูโรกับค่าโบนัสอีก 50 ล้านยูโร โดยบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนปฏิเสธข้อเสนอขอซื้อฟาตินะฮะไปอีกดาวรุ่งของทีมแมนเชสเตอร์เป็นครั้งที่ 2 แม้ว่ารอบนี้จะได้ข้อเสนอที่มีมูลค่ากว่า 150 ล้านยูโรนะฮะหรือประมาณ 5,250 ล้านบาทจากการรายงานของเดอะชามนะครับผมสื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษนั่นเอง โดยฟาติคนนี้เพิ่งขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทางบาร์เซโลนาเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้แต่เขาก็ทำผลงานได้โดดเด่นทันทีจนทำให้บางคนมองว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะชั้นยอดได้ในอนาคต ทางนี้ก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่าแมนยูนะครับอยากได้ฟาติคนนี้ไปร่วมทีมเป็นอย่างมากเลยจนยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเขาด้วยเงินกว่า 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 3,500 ล้านบาทแต่โดนบาร์เซโลนาปฏิเสธไปเพราะอีกฝ่ายตั้งใจจะให้เขา เป็นกำลังหลักของทีมในหลายปีต่อจากนี้ โดยที่พวกเขาตั้งค่าสัญญาของแข้งวัย 17 ปีคนนี้เอาไว้สูงถึง 170 ล้านยูโร หรือประมาณ 5,950 ล้านบาท อย่างไรก็ตามแมนยูก็จะไม่ท้ออย่างง่ายๆนะฮะชวนยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาอีกหนึ่งรอบ โดยหนนี้แบ่งเป็นการจ่ายค่าตัวล้วนๆที่ 100 ล้านยูโร ประมาณ 1,750 ล้านบาท เป็นค่าเงื่อนไขที่ปีศาจแดงจะจ่ายเพิ่มให้หากฟานติทำผลงานได้ตรงตามข้อกำหนดที่ระบุเอาไว้ในสัญญา แต่ทางบาร์เซโลนานั้นก็บอกปัดไปอีกรอบอยู่ดีนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะ ทางแมนยูก็ตื้อซะเหลือเกินนะผมว่าจะต้องเอาฟาตีคนนี้มาร่วมทีมให้จงได้ ก็ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้มีอะไรพิเศษที่ทางเอ็ดเวิร์ดนะฮะหรือว่าโซชานั้นมองเห็นกันแน่ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมว่าราคานี้ไม่ได้ตัวเขามาและบาร์ซ่าไม่ยอมขายนี้มันหมายความว่าอย่างไง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ